ช่วง108เมนู ช่วง108เมนูลดน้ำหนักนะคะ วันนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าเรามีน้องสาวคนหนึ่งนะคะ ที่ตอนนี้เขาบอกว่าอ้วนขึ้นแล้วอยากจะมาทำอาหารสุขภาพที่แบบทำให้เขาผอมลงอะไรแบบนี้นะคะ แต่บุญดูก็ยังน่ารักยังสวยอยู่นะ แต่ไม่รู้วันนี้นี่จะมาช่วยวุ้นทำอาหารได้หรือเปล่าไปเจอเขากันเลยดีกว่า ขอต้อนรับน้องแอรินยุกตทัศน์ค่ะ
เย้ สวัสดีค่ะพี่วงสวัสดีค่ะคะ
เดี๋ยว นี่อ้วนขึ้นแล้วเหรอ
อ้วนขึ้นค่ะ
เดี๋ยว อ้วนไปไหนมาคะทำไมอ้วนขึ้น
ไปอเมริกามาค่ะหนึ่งเดือน
โหแล้วทำอาหารหรือเปล่า
ตอกไข่
งั้นแลกที่กัน
โอเค
<laughs> จะบอกว่าวันนี้
ตอกไข่ยังไม่ค่อยได้
ดูละกันเพราะว่าวันนี้เนี่ยพี่ต้องบอกเลยว่าแอร์ต้องอยากกลับไปทำอาหารแน่เพราะว่าวันนี้ไม่ต้องใช้น้ำมันเลยเวลาทำอาหาร
ค่ะ เดี๋ยวก่อน
ฮะ
อันนี้ไม่เคยได้ยินมาก่อนแล้วอาหารมันจะสุกได้ยังไงอะ
มันสุกได้เพราะว่านี่เราใช้กระทะแต่ว่าปกติถ้าเราทำอาหารทั่วไปมันต้องใส่น้ำมันเยอะบ้างใส่น้ำมันเพราะว่าอาหารมันจะติดกระทะแต่ว่าอันนี้มันคืออะไรคะ
ค่ะ ใช่ แล้วเขาทำมาจากอะไรอะคะถึงมันไม่ติด
กระทะเคลือบหินอ่อนเงินทอง8 ชั้นมันจะทำให้ลื่นไงแบบว่าอาหารเข้าไปก็ลื่นไหลง่ายได้
หินอ่อน ลื่นอ๋อแล้วร้อนเร็วด้วย
ร้อนเร็วด้วยเพราะว่าเป็นหินอ่อนเหมือนกันเคลือบหินอ่อนเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยวันนี้รู้เปล่าว่าจะทำอะไร
อ๋อโอเค ได้ค่ะ ไม่รู้ทำไมอ่ะ
เครปไข่คาโบนาร่าปลาแซลมอนโอ้ยน่ากินไหมล่ะ
อุ๊ย ชอบอ่ะ
เราจะมาทำกันเลยดีกว่าแอร์
ค่ะ
เริ่มจากไข่ขาวก่อนเลยค่ะ
ไข่ขาวคืออันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
เออ
อ่ะเสร็จแล้วนะ
หนึ่งสอง อ่าเป๊ะเวอร์
เป็นเครปไข่ขาวพักไว้ก่อนนะแอนเดี๋ยวเราใส่จานแอร์บอกว่าชอบทำอาหารแต่ไม่ชอบทำความสะอาดไม่ชอบล้าง
ค่ะอ้าว ล้างใช่ไม่ชอบแบบล้างกระทะล้างของใช้ทุกสิ่งอะไรอย่างเงี้ย
นี่ไงดูนี่สิ
ไม่จริงอ่ะ
เนี่ยเช็ดได้เลยใช้ทิชชู่
เช็ดใช้คือใช้กระดาษอะไรก็ได้หรือว่า
ใช่ กระดาษทิชชู่นี่แหละเช็ดเช็ดไปนะทุกอย่างก็กลับมาสะอาดเหมือนเดิมได้
จริงเหรอ ไม่ต้องล้างน้ำไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ไม่ต้องนี่ไงเราจะเริ่มทำซอสเราก็สามารถใช้อันเดิมได้ไม่ต้องไปล้าง
จริงเหรอ แอร์ไม่ชอบเลยว่าแอร์ต้องมานั่งขัดอะแต่ละแบบกระทะอะเกลียดมากเลยอะไรไม่ทำ
นี่ไง สะอาดไหมล่ะ เพราะอะไรรู้ป่ะ
ทำไมคะ
เป็นเทคโนโลยีล่าสุดที่แบบ nano silver coating
อือหือ
อันนี้แบบว่าช่วยป้องกันพวกแบคทีเรียที่ชอบหมักหมมในกระทะอ่ะ
อ๋อด้วยอ๋อ
ที่มันเป็นสารก่อมะเร็งไง
แค่เช็ดอย่างนี้ก็แบคทีเรียก็ออกไปได้
ใช่ทุกอย่างมันเลยง่ายอย่างนี้ไง
อยากได้อ่ะ
ทำแซลมอนบ้างดีกว่า
แซลมอนนี่เราต้องปรุงก่อนใช่ไหมเยอะขนาดไหนอะ
ใช่เกลือพริกไทย นิดหน่อยนิดหน่อย อันนี้เราจะเอาไปเหมือนทำให้มันสุกอะ
อ่ะ อ๋อโอเคแต่ก็ไม่ต้องใช้น้ำมัน
กริลนิดนึง ไม่ต้องใช้น้ำมันแอร์ก็รู้น้ำมันมันแบบทำให้เกิดโรคอะเวลากินเยอะๆมันสะสม
เลย ใช่อ่ะไม่ชอบเลยต้องซับออกตลอด
โรคหัวใจไขมันอุดตันในเส้นเลือดไขมันพอกตับอะไรอย่างเงี้ยน่ากลัวมากนะ
อ๋อ ค่ะ อะค่อยๆเขียนลงเลยนะ
ใส่มาเลยใส่มาเลย โอเค
อ่ะเอาพี่คนทำ เดี๋ยวอาจจะทำเละ
เห็นไหมมันไม่ติดกระทะเลยอ่ะไม่ได้ใช้น้ำมันเลยนะเนี่ย
<laughs> เออดีอ่ะชอบมีกล้ามแขนจะขึ้นไหมเนี่ย
มันเบาค่ะอันนี้กล้ามไม่ขึ้นแน่นอนปกติเนี่ยพี่ถือไม่ไหวนะกระทะ
<laughs> ไม่ไหวใช่ไหมเออมันหนักอ่ะแอร์ก็ไม่ไหวเหมือนกันแอร์จะทำสองมืออย่างเงี้ย
ใช่นี่เบามากแอร์ลองถือดิลองรอดดูดิ
<laughs> อุ้ยก็เฮ้ย
เบาอ่ะเห็นป่ะ
แป๊บนึงนะขอโชว์ท่าไม่รอเล่นไม่เอาอย่า
โชว์ท่าโชว์ท่า
อย่าเลยอย่าเลยเดี๋ยวจะไม่ได้ทานกัน
มันเบาจริงนะ
ค่ะเบามาก
เนี่ยทำให้มันสุกเบาๆอย่างนี้
อื ม
พอแล้วนะคะอ่ะปิดไฟแป๊บหนึ่งอ่ะพักไว้ก่อน
นี่แบบโอเคแล้ว
เราเป็นแบบเป็นแม่บ้านเราต้องมีหลายขั้นตอนนิดนึง แต่เราจะไม่ได้ใช้อุปกรณ์เยอะใช้กระทะเดียว
ดีค่ะไม่ชอบล้างค่ะ
จบนะชีวิตง่ายขึ้น มาถึงช่วงเวลาสำคัญนะคะ
อะไรต่อ
เราต้องทำซอสกัน
ค่ะ
แต่ว่าก่อนอื่นอยากให้น้องแอร์ลองแบบว่าทำความสะอาดบ้างเห็นไม่ชอบทำเช็ดเช็ดเช็ดนะคะ เห็นไหมแป๊บเดียว
โอ้มันลื่นมากเลยอ่ะ
เออใช่ไหม
ใช้ได้ทั้งวันเลย
ถึงเวลาทำซอสแล้วนะคะอันนี้ก็ไม่ต้องใช้
ค่ะ มา
น้ำมันอีกเช่นเคย
โอเค
ใส่นมถั่วเหลืองเลย
นมถั่วเหลืองค่ะครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง
ว้าว
ดูสิ หลาย ๆ คนอาจจะสงสัยว่า เฮ้ย กระทะมันสามารถต้มน้ำอย่างนี้ได้หรอ
ค่ะเออ
อันนี้ทำได้ทุกอย่าง ต้มนึ่งทอดผัดอะไรได้หมดเลย
รสอะชอบค่ะ
ดีไหม ก็ไม่ต้องมีอุปกรณ์เยอะก็ได้
อืม
กระทะเดียวจบ
ใช่จบลูกลางด้วยอ่ะรส
ดีงาม เออโอ้ยนี่เห็นไหมแป๊บเดียวก็ร้อนแล้วแอร์ใส่ชีสมาได้เลยแผ่นเดียวพอนะคะ
ชีสโอเคแผ่นเดียว
สิ่งที่พี่กำลังทำอยู่นี้ก็จะเป็นแบบซอสคาโบนาร่าที่ทุกคนแบบว่ากลัวนะกลัวหนาว่าเฮ้ยมันจะอ้วนไปไหมแต่ดูสิเราใช้นมถั่วเหลืองนะ
เดี๋ยวจะอ้วน
หลังจากนี้นะคะก็ใส่ ไข่ลงไป
โอเคใส่เยอะไหมคะนิดนึงเนาะทีละนิดเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เกลือ
เกลือ
ปึ๊บพอยัง ทำคนชอบกินเค็ม
พอแล้ว นี่
พริกไทยบอกให้พอนะ
<laughs> พริกไทยพริกไทยพริกไทยเยอะๆเลยชอบ
อ่ะพอยัง
พอแล้ว
โอเค อ่ะมีเครื่องเทศด้วยอย่างนี้คือใส่เข้าไปเลยทั้งอันปะคะ
<laughs> ใส่ค่ะ ใส่ให้หอมค่ะค่ะ
หมดเลยไหมเพื่อกลิ่นนะ
เพื่อกลิ่นหอม
โรสแมรี่ กับ
ไทม์ดูสิ มันไม่ติดกระทะเลยอ่ะ
เออขนาดเป็นไข่เนาะ
ใช่
เป็นนั้น
มันลื่นมากอ่ะ
เออดีจังเลยอ่ะ
คือปกติต้องขูดแบบใช้แรงขูดอ่ะ นี่คืออะไร
นั่งต้องตะหลิวแบบนี้ใช้ไม่ได้ด้วยนะต้องเป็นตะหลิวแบบว่าเหล็กๆอ่ะต้องแบบ
เออ นี่ใช้พลาสติกก็ได้
ขูดกันอ่ะ
ซอสเสร็จแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้แผ่นเดียวพอเหรอคะ
พอหรือเปล่าล่ะ
ไม่พอไหมมากันสองคน
โอเค
พี่มีเตรียมทำไว้แล้วด้วย
อ๋อ ทำไว้แล้วโอเคสวย่งาม
ใช อันนั้นเลย
ตรงนี้ดีไหมจะได้แบบ
ได้ สวยงาม อันนี้ไปนะคะ
เออ
แล้วก็เดี๋ยวพี่จะราดซอสลงไป
โอเคค่ะ
คาโบนาร่าค่ะ น้องแอร์
เลิศทำง่ายมากนะเอาจริงๆแป๊บเดียวก็ได้
ทำง่ายมาก แล้วก็ใช้แบบว่าส่วนผสมที่แบบมันไม่อ้วนเลยอ่ะ
ใช่อ่ะ
เราก็กินได้อย่างอร่อย
ไม่มีน้ำมันด้วยที่สำคัญอ่ะชอบมาก
ไม่มีน้ำมันเลย ไม่ต้องใส่เนย
ปึ๊บ
ไม่ต้องใส่น้ำมันอะไรเลย อ่ะเราโรยแซลมอนเลยดีกว่า
อ่ะ ถ้างั้นเราตักแซลมอนมาเลยสวยๆแล้วกันเนาะ
เออ เอาสวยๆ ให้มันกระจายได้ไม่เป็นไร
อืม อ่ะ
น่ากินมากอ่ะ ดูดิ นี่คือเครปคาโบนาร่าแซลมอนดูสิ ทำง่ายมาก
ดูไฮโซอ่ะ
เสร็จแล้วนะคะ
นี
น่ี่เมนูนี้เครปไข่คาโบนาร่าแซลมอนนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ
ก่อนที่เราไปชิมกันนะคะ ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าพี่วูดดี้เขามีเซอร์ไพรส์ด้วย
ค่ะ จริงเหรอ
อยากรู้ว่ามีอะไรไปฟังพี่วูดดี้เลยค่ะ
ค่ะ
โอเค ตอนนี้นะคะเราจะชิมกันแล้วว่าเครปไข่คาโบนาร่าแซลมอนของเรารสชาติเป็นยังไง
ค่ะ ถ้าช่วยทำแล้วมันจะรอดไหมเนี่ย
รอดแน่นอนแอร์
แน่ใจเหรอ
เป็นคนปรุงด้วย รสชาติอยู่ที่แอร์คนเดียว
คือถ้ารสชาติแย่นี่คืออาคนเดียวเลยนะ
นี่เหมาะกับเป็น breakfast มากเลยเนาะ
ใช่
เฮ้ยอร่อยอ่ะคือแบบว่าเราได้รสชาติของแซลมอนไข่ขาวนะคะรวมถึงซอสที่มันมีความหอมของหัวหอมแล้วก็ใบไทม์กับโรสแมรี่
ใช่หอมมาก
ทำออกมาเป็นแบบว่าดูขายได้
ใช่ค่ะอยู่ในร้านอาหารพี่มุนได้ไหมคะ
ทำไปอวดใครก็ได้ ได้อยู่ในร้านอาหารพี่ก็ได้หรือไปทำให้ผู้ชายก็ได้
<laughs> อ่าโอเคได้อยู่
ถ้ามีก็ทำได้นะคะ
โอเคถ้ามีนะค่ะ
<laughs> วันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องแอร์มากๆเลยนะคะสุดท้ายอัปเดตหน่อยว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้าง
ก็ตอนนี้นะคะก็เพิ่งปิดกล้องละครไปก็รอติดตามด้วย
วันนี้ขอบคุณจริงๆเลยน้องแอร์มาทำเมนูอร่อยๆกับเราวันนี้นะคะคราวหน้าเจอกันใหม่นะคะขอบคุณค่ะ
ยินดีมากๆค่ะ ได้ขอบคุณค่ะพี่มนต์
วันนี้นะคะหมดเวลาแล้วกับ108 Living 108 Style ที่เป็นคุณนะคะยังไงถ้าใครมีเมนูลดน้ำหนักดีๆเจ๋งๆเลยนะคะส่งมาบอกเราได้นะคะที่นี่เลยค่ะ 108living@gmail.com ค่ะแล้วยังไงไม่แน่เราอาจจะเอาไปทำตามด้วยถ้าอร่อยก็เดี๋ยวจะบอกแล้วกันนะคะยังไงกลับมาเจอกันใหม่นะคะทุกวันอาทิตย์เช้าๆแบบนี้นะคะกับรายการ108 Living 108 Style ที่เป็นคุณค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ